แต่ว่าเพื่อนเชื่อใจเราอะ เขากดตามเรา สวัสดีครับเพื่อนๆลงที่นี่นะครับ
Dia kereta.
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ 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 พูดดีๆไม่ตอบเดี๋ยวดุแม่งโหเพื่อนลงเยอะมากเพื่อน โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห
เนี่ยปืนไม่มี
โอ้โหกูตาย โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย เหี้ยไปไหนนะ โอ้ my god เยอะมากเพื่อนโคตรเยอะเลยที่เนี่ย
เยอะไม่มีปืนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน ออกแล้วนะเดี๋ยวผมจัดการให้มึงนะ
วอลแบบด้วยวอล
เพื่อนออกไปร้องนอกเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมรับจบคนเดียวเลยอย่างเงี้ย
เนี่ยตรงนี้โคตรเยอะเลย
น้องอีกหนึ่งครับ ผมไหว
ผมไว้ใจพี่วอ
ได้ครับ ถ้าเพื่อนไว้ใจผมผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง ผมสัญญา
ตรงนี้ตรงนี้พี่
Marked a location.
น้องอีกหนึ่งครับ ตายครับมันตายเลย ตายอีกหนึ่งครับ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ตายครับ หมดครับ
รับจบจบชีวิต
โอ้โหสุดยอดเลย
คือถ้าเพื่อนไว้ใจผมถ้าเพื่อนเชื่อใจผมผมไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
ไม่น่า
พี่วอ stream ว่าไหนพี่
ผมเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ stream ตั้งแต่1 ทุ่มนะไม่มีใครมาดูเลยเนี่ย
เฮ้ยผมเข้าไปดูเนี่ยผมเพิ่งออกมาเล่นเกมพี่
เซ็ง โอ้โหมง bot เก็บหมดอะ9 kill อะ bot 5
อือฮึ
คน4กูควรจะภูมิใจไหมเนี่ย รีบจบชีวิตละแล้วคือวันลีอ่ะอยากจะจบชีวิตก่อนพี่ปะล่ะ
ดีใจมากเลย
หนูยังอยากจะมีชีวิตอยู่ไหมล่ะฮะลูก ขอบคุณวันลี50 ดาวขอบคุณครับผม
ไม่ได้เลยเนี่ยเสียคนดังเนี่ย
ก็เอาง่ายๆคือ ก็ที่พี่พูดบอกหนูว่า 4-5 เกมที่แล้วที่พี่กินไก่ตลอดอะพี่ไม่ได้โม้
นิดนะ
อย่างเอาอย่างเอา ก็แต่ว่าไปในวันสุ่มมาเนี่ยไม่เคยเจอต่างชาติเลยเนาะ เจอแต่คนไทยอะ แต่ทำไมในห้องมีแต่ต่างชาติวะ
ใช่ผมก็เป็นคนต่างชาตินะพี่วอผมพูดไทยได้นิดหน่อยเอง
แล้วถ้าพูดอังกฤษอ่ะ
ผมอังกฤษนี่ไม่ได้เลย
นั่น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 มีตัว
เอ้ยมีคนนี่หว่ามีคน
จอดกันจอดกัน
หนีก่อน
ไม่ใช่หนีเขาเรียกว่าตั้งหลักก่อนเรียกว่าหนีก่อนไม่ได้งั้นอ่ะโอ้เสียหน้าหมดโอ้หนีก่อน
อ่า อ่า
ตั้งหลักก่อนต้อง
ตั้ง
สนาม
เรียกว่าตั้ง
หลักก่อน
มวยมี
หลักก่อน
อ่าตั้งหลัก
พี่วอพูดมาเลยได้ไหมพี่วอผมเป็นคนมาเลยพี่
มาเลยมาเลย
เอ้ยมี buggy มามี buggy มา
มาเลยมาเลยโอ้โห คือถ้ายิงโดนทุกเม็ดอย่างงี้ก็คือนะ ใครมันจะไปรอดวะ ทุกครั้งที่ขึ้นตะโขบนี่ต้องมี1หรือ2ศพอ่ะ
ที่ยิงกับอะไรอ่ะทำไมแม่นจังอะ
ฮะ
ยิงกับอะไร มีดเหรอ
ปกติไม่คือปกติคนใช้เขาคนอื่นเขาใช้มือเล่นใช่ไหมผมใช้เท้าเล่นอ่ะ
โอ้ ไม่น่าล่ะ
เนาะ อีกตัวหนึ่งครับเดินหาหน่อย ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เก็บของกัน อุ้ยโอ้โห มีของดีมีของดี มีใครมีคูณ8ไหมครับ
อ๋อ
ไม่มีเลยครับ
ตรงนี้มีคูณ6ครับ
Enemies ahead!
คุณพกมีคุณพกมี
มีคูณ6 ยัง เอาไป13เบาๆเบาๆพอ โหไม่มีเอ้ยเพื่อนมาช่วยเก็บน้ำมันได้ไหมอ่ะ คือเดี๋ยวนี้มันกินน้ำมันแล้วต้องเก็บน้ำมันเยอะๆตรงนี้
ได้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 
ครับมีน้ำมันอีก
Enemies ahead!
ไปต่อเลย หมดแล้วคนหมดละ
น้ำมันมันแพงเดี๋ยวนี้พี่วอมันแพงไง
ใช่เนี่ยน้ำมันมากเลย คือน้ำมันมันแพงเดี๋ยวว่าจะไปซื้อน้ำมันพืชมาเติมละ
เอาน้ำดีกว่าไหม
น้ำเปล่าเหรอน้ำเปล่าเติมเลยเหรอ
น้ำเปล่าแหละ
ใช่
อ๋อน้ำเปล่าเติมน้ำมันเลย
ใช่ใช่
ขอลองรถนายได้ไหมล่ะ
เอารถมา
ไม่เอารถนายมาลองได้ไหม
เอารถมารีไซเคิล
ลองแล้วลองแล้วพี่วอตอนนี้อยู่ที่ร้าน
ผมลองแล้วใช้ได้
ซ่อมอยู่
ลองแล้วตอนนี้ซ่อมอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
โฆษณามาไม่พักเลยดูเป็นแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งรีบหนีกันละดูโฆษณาไปแป๊บนึง
เฮ้ยไม่เจอน้ำมันเลย
วันนี้ได้ตังโฆษณาเนี่ย20
ดีมีน้ำมัน
น้ำมันมี
ดอลแล้วเนี่ย600 บาทแล้วเนี่ย stream มาเนี่ย
น้ำมันอยู่ในนี้ เอาไม่ได้
มี
ได้ค่าแรงแล้วเนี่ย
อ๋อ
Turn on voice chat. Marked an enemy's death crate.
อยู่ได้เพราะ โฆษณาเนี่ย
เดี๋ยว
ปืนบวก10แน่เลยยิงคมอย่างเงี้ย
ไหนอะ
จะคมจริงไม่เถียงนะตอนเนี้ย ฮัลโหลครับขึ้นเลยครับเพื่อน เพื่อนอยากจะลองขับไหมลองซิ่งไหม เพื่อนลองซิ่งไหมนะ
ไม่เอา
สนใจลองซิ่งหรือเปล่า เบอร์หนึ่งเอากระสอบไปนะเก็บนานเกินอ่ะ
ไปกับพี่ไม่ได้
เอากระสอบไปละเปล่ากระเป๋าคงไม่พอบ้างเก็บขนาดนั้นอ่ะโอ้โหดมทุกศพเลยอ่ะ <laughs> คือโจรศพไหนไม่ได้คือต้องแวะเก็บอ่ะ เอาสักสองกระสอบกระสอบเดียวเผื่อไม่พอด้วย
คนอย่างเยอะเลย
เหลือเยอะยัง20 คนอ่ะ ผมอยากเจอไหมคนเยอะๆอย่างเงี้ย ได้มันแน่แม่จ๋า ไม่เห็นมีใครมาเลย ไม่เห็นจะมีใครมาเลยฮิ มอไซค์ใต้ท่อใช่ นายหัวผลไม้ จับเอดับเท่ากับเราแบบ
ตรงนี้เยอะเลยพี่โวเนี่ย
พี่ต้องพูดใหม่
Marked a location.
จับเอดับเท่ากับ
Marked a location.
ส่งทุกคนกลับ Lobby
Marked a location.
อ๋อบ้านนี้เหรอ
Marked a location.
ได้เดี๋ยวผมไปเลย
ได้อะไร3-4 ตัวนะ
มีชัวร์ใช่ไหมไม่มั่วนิ่มนะชัวร์นะ3 ตัวเลยเหรอ
ใช่ ขับบักกี้ออกพอ
โอเค นี่นะมีเพื่อนมาดีนะมันหาคนง่ายหน่อยโอ้แล้วรถมึงจะ <laughs> มึงตะแคงขับเลยปะล่ะ แหม
มันขับรถมาแล้วเนี่ย
จะฟั่มอย่างเดียวเลยอ่ะรถอ่ะ
อืม
ผมสามารถเอา AW2 ได้ไหม มันโผล่มาสู้ไหม
โชว์เอดับ โชว์เอดับหน่อยพี่วอเนี่ยอยู่
ไปทาง
มันโผล่มา
Marked a
นู้น
สู้ไหมล่ะ
location.
มุมนี้เลยยิง
มันโผล่เปล่า
มันขับรถอยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อบ้านเหรอ
Marked a location.
อุ้ย เม็ดเดียวหัวแตก
โอ้ย
ไปฝั่งนู้นก็มีแล้ววะ
แรงจังวะ
Marked a location.
อุ้ยนู่นก็มีข้างหลังมี เอาไปอีกหนึ่งศพ ตรงไหนครับตรงไหน ยิงให้น้องเล่นๆพอไม่ต้องซ้ำหรอก ให้มันนอนลงไปฟุบพื้นเล่นๆน่ะ ตรงไหนอีกจ้า โผล่มาสิ
ฝั่งนี้น็อกไปยังพี่วอเนี่ย
เห็นละ น็อกแล้วครับซ้ายเนาะเอ้ยตรงนี้น็อกแล้วตายแล้ว
ตรงนี้ก็น็อกแล้วตัวหนึ่งพี่มันชุบอยู่
Marked a location.
มันบักเข่าวะเนี่ย เหมือนจะบักเข่าเลยปะ ไม่ยิงได้ปะ โอ้เราคลองนะเข่าเนี่ยเราคลอง เห็นไหมผมบอกแล้วว่าบักเข่า
นี่สโมก
Marked a location.
สโมกขึ้นเหรอ
ไหนตรงไหน
ไอ้วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เนี่ย
Marked a location.
วิ่งอยู่ เนี่ยวิ่งอยู่
Marked a location.
โอ้คิดกระบอกเนี่ยทนายอ่ะ
ไม่โดนสักเม็ดเลย
สเปรย์แม่งเลย ทนายไม่โดนสเปรย์แม่งนอนเลยนอนเลยนอนราบเลย
แอบอยู่ต้นไม้เปล่า
ไปไหนวะ
อ้าว
อ้าวมันไม่เข้าวงเหรอ
อ้าวมันหายนี่หว่า
ตรงนู้นมีตัวมี
Marked a
เนี่ย
สองตัว
location.
สโมก
หนึ่งศพ น็อกไปแล้วหนึ่งศพแน่ชุบเพื่อน เอาไปหนึ่งศพ
อืม
มึงแม่นอย่างวะไอ้เหี้ยแม่นมาก ตรงไหนครับ
เอ้ยมันขึ้นบักกี้ละ
Marked a location.
เอา
ไปแล้วไป
โอ้ไปนู่นเลย
Marked a location.
ยังเร็ว
ไปเพื่อนมันชิดแล้วเพื่อนข้างหน้าเนี่ย
ตรงไหน
มันจะมาชิดเลยเปล่า มีคนปาระเบิดมา
ระวังข้างหลังข้างหลังไปจอดตรงเนี้ย
Marked a location.
ตายอะไรไม่ใช่หรอ
รอเลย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 
บนเขาพี่วอ
มันไปไหนแล้ววะไอตัวข้างหลังเนี่ยมันมีคนปาระเบิดมา โอ้ทำไมเราโล่งจังวะเราโล่งมาก
นี่พี่วอบนเขาเนี่ย
เรา
Marked a location.
ลงเราโล่งดิ
Marked a location. Watch out!
โอเคจัดให้ เดี๋ยวผมจัดให้เลยตัวนี้
บักเนิน
ให้มันโผล่มาอีกรอบนึง สักหน่อยไหมล่ะวัยรุ่นสักหน่อยไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่าเอดับจัดแล้วมรณะไง จัดแล้วมรณะหมดอ่ะ คือถ้ามันโผล่หัวมาเมื่อไหร่ก็คือตาย
Marked a location.
ห้องน้ำ
โผล่หัวก็โดนหัว มึงเดินท่าแปลกๆนะเนี่ยมันเดินแปลกๆนะเดี๋ยวมันจะเดินซ้ายหรือมันจะเดินตรงแล้วมันจะเดินวนที่อะไรของมันวะ ดูมันเห็น มันเดินก็ส้นตีนวะ โอ้ยกูกล่าวไม่ถูกแล้วเนี่ยเฮ้ย เดินเก่งอย่างไรมึงอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มี
Marked a location.
ไหนวะ
มันขึ้นบักกี้มาแล้ว
อ๋อนู่นไง
เปลืองว่ะ เปลืองว่ะ
ไอ้วอตรงนี้
Watch out!
เดี๋ยวรอวัดคมกับไอ้พวกที่มันแบบนิ่งๆดีกว่านี่เนี่ย เอาเฮ้ยไม่เอาไม่น็อกได้ไงอ่ะ เฮ้ยเข่ามาร์กเหรอ เพื่อนมีกระสุน AW เท่าไหร่อ่ะ
บักของบัก
Marked a location.
เข่ามาร์กเหรอ นี่เข่ามาร์กแหละ เฮ้ยวงเราดีจัดเลยวงเราสวยจัดเลย สบายแล้วเราชนะแล้ว คือการันตีแล้วว่าเราชนะ พอไอ้เฮียเลิกเลยนะเอดับอ่ะ หมดพลังแล้ว หัวปืนกดยิงแม่งเลย
เฮ้ย ฝั่งนี้จริง
Watch out!
กูเดินมาล่าด้วยหิว มาด้วยความหิวโหย
สมุฝั่ง
สมมติอ่ะ
Aduh,
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยครับหมด ปัง ปัง อุ้ยเอาไป20ศพ เอาไป20ศพตอนนี้
ตรงนั้นมีตัวหนึ่งตัว
ตรงไหนครับ
Marked a location.
หมุนตัวไง
ไหนแล้วเมื่อกี้
หมุนตัวไง
Marked a location.
เข้าในบ้านนั้นรู้สึกว่า อ๋อนั่นนั่นนั่น
อยู่ในโกดังมากเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่อะ
ใช่ใช่
เอา เหลือสอง มาหน้าสองคนในเมืองนะสองคนในเมืองหมดเลย เฮ้ยมือล็อกว่ะ นิ้วล็อกว่ะ
นิวล็อก
โลกบ่อยจัด โล่งจังวะเฮีย
Marked a location.
โอ้โหยิง ล็อกได้ไหมเนาะ เม็ดเดียวอะมาเม็ดเดียว
ไม่ถูกว่ะ
บ้านข้างๆนี้
อีกตัวไปไหนอะ เฮ้ยมันอยู่ทางซ้ายครับอีกตัวนึงอะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจับไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บผมขอเอง ผมขอเดียวเลย โอ้ยเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวไม่เปลี่ยนนัดดีกว่าขอนัดเดียวเลย อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
โอ้โห ตัวนี้สุดจัดเลย
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่นี่เนี่ย ตัวนี้
This way to the play zone.
ถ้าทีมแพ้เป็นเพราะกูไอ้เนี่ยเฮีย เพื่อน
อ้าวกูตายเหรอ
ไม่รู้ตัว
อ้าว
วอลิก
คอนเทนต์ที่ไรพังทุกที จากเกมชนะ 3-1 กลายเป็นแพ้ <laughs> เอากูตายแล้ว เพื่อนบอกกูตายแล้ว